Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศร วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสัปดาห์นี้นะคะ จะขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมเนื่องในวันสถาปนาโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร แปดสิบสาม ปี ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือสัปดาห์หน้าในวันจันทร์และอังคารที่จะถึงแล้วนะคะ โดยจะมีกิจกรรมการบริการคัดกรองความเสี่ยงในการเกิดโรคนะคะ รวมถึงเรื่องของการประชุมวิชาการด้วย ซึ่งฝั่งงานการแพทย์แผนไทยเนี่ย เราก็จะเชิญแพทย์แผนไทยร้อยกว่าคนนะคะ เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยถึงประสบการณ์ในการรักษาโรคสะเก็ดเงิน เพราะจากประสบการณ์ที่เรารักษาผู้ป่วยเนี่ยนะคะ ที่ผู้ป่วยจำนวนมากเลยเนี่ยจะมารักษากับแพทย์แผนไทยก็ต่อเมื่อเป็นมากแล้ว หรือว่าได้ยาแผนปัจจุบันแล้วยังตอบสนองได้ไม่ดีนะคะ ก็พบว่าตัวเลขที่ประสบผลสำเร็จในการรักษาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็ทำให้เรากลับมาคิดว่าแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ตัวเลขเนี่ยมันมากขึ้นมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ทีนี้ความสำคัญของโรคสะเก็ดเงินนะคะ ก็พบว่ามีการรายงานนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยทั่วประเทศไทยเนี่ยมีผู้ป่วยสะเก็ดเงินราว สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือราว หนึ่งจุดสอง ล้านคน ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ปัจจุบันในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ แต่เชื่อว่าเกิดจากพันธุกรรม และความผิดปกติของภูมิคุ้มกัน ทำให้มีอาการแสดงออกมาเป็นผื่นที่มีขุยหนาสีเงินนะคะ ในบางรายก็จะมีผื่นสีแดง หรือในบางรายที่เป็นเยอะก็จะมีตุ่มหนองกระจายทั่วร่างกาย ซึ่งอาจจะพบบริเวณผิวหนังหนังศีรษะ หรืออาจจะมีบนเล็บ รวมถึงในบางรายก็จะมีอาการข้ออักเสบร่วมด้วยนะคะก่อนการประชุมวันจริงเนี่ยเราก็มีการนัดพูดคุยกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็กลับไปทบทวนการรักษาของเรา ทำให้เราได้ข้อสรุปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากยาที่เราให้ผู้ป่วยเนี่ยความร่วมมือในการรักษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงดอาหารแสลงนะคะ ที่กินเข้าไปแล้วทำให้อาการมันกำเริบมากยิ่งขึ้น ความเครียดการนอนหลับให้เพียงพอเนี่ยส่งผลมากต่อประสิทธิภาพในการรักษานะคะซึ่งอันเนี้ยหลายครั้งเลยที่เราพบว่าผู้ป่วยมารักษาดีขึ้นแล้วก็กลับไปประพฤติตัวแบบเดิมนะคะ กินอาหารแสลงไม่ว่าจะเป็นปลาไม่มีเกล็ดนะคะ พวกปลาดุกปลาไหลปลากายนะคะ อาหารที่มีรสจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันจัดหวานจัดเค็มจัดอาหารทะเลนะคะ รวมถึงพวกปลาคีบแข็งนะคะ พวกปลาหมอปลานิลของหมักดองพวกนี้ค่ะ ก็ ถือว่าเป็นอาหารที่ย่อยยากนะคะ เวลาเข้าไปสู่ร่างกายเนี่ย ร่างกายก็ต้องใช้ไฟย่อยมาก แล้วก็ทำให้เกิดความร้อนในร่างกายสูงนะคะ รวมถึงความเครียดด้วย อันนึงที่เรียนรู้จากอาจารย์แล้วก็ประทับใจมากนะคะ คืออาจารย์ก็บอกว่า เวลาที่คุณหมอแผนไทยตรวจคนไข้เนี่ย แล้วก็พบว่าซักประวัติได้ว่าคนไข้เนี่ยเครียด ทำให้อาการทรุด สิ่งที่หมอแผนไทยมักจะบอกคนไข้ก็คือว่าอย่าเครียด แต่จริงๆแล้วการบอกผู้ป่วยแบบนี้ไม่ได้ผลนะคะ ประสบการณ์ของอาจารย์ก็คือการใช้ deep breathing นะคะ หรือการหายใจเข้าออกลึกๆเนี่ย อันนี้ช่วยลดความเครียดได้ดีมากนะคะ คุณผู้ฟังจะเอาไปใช้ก็น่าจะมีประโยชน์มากนะคะ เพราะฉะนั้นการเพิ่มการให้ความรู้ผู้ป่วยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก รวมถึงการค้นหาผู้ป่วยแต่เนิ่นๆนะคะ ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการหายได้ เช่นผู้ป่วยสะเก็ดเงินที่เพิ่งเริ่มเป็นน้อยๆ เริ่มมีสะเก็ด นะคะ ขาวๆที่บริเวณหนังศีรษะนะคะ พวกนี้ก็จะรักษาได้ง่าย ถ้าเป็นเยอะแล้วมีอาการข้อ ร่วมด้วยเนี่ยนะคะ ที่เรียกว่าเข้าข้อเนี่ย มีปวดบวมข้อพวกนี้จะรักษายากมากขึ้นแล้วนะคะ อาการของสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ ตามทฤษฎีแผนไทยเนี่ย เกิดจากความร้อนที่สะสมนะคะ ในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นจากปัจจัยภายในตัวผู้ป่วยเอง แล้วก็ปัจจัยภายนอกนะคะ เช่นพวกสารเคมีการกินอยู่หลับนอนนะคะ เมื่อความร้อนในร่างกายเกิดขึ้นนะคะ สูงขึ้นก็ไปกระทบนะคะ กับธาตุต่างๆในร่างกายนะคะ ถ้าไปกระทบกับเลือดและน้ำเหลืองนะคะ พวกนี้ก็จะแสดงออกด้วยการมีผิวหนังชื้นนะคะ ลอกแดงนะคะ พวกนี้ก็ต้องจ่ายยาที่เข้าในทางของการแก้น้ำเหลืองนะคะ เช่นพวกข้าวเย็นทั้งสอง เปลือกขันทองพยาบาท เหงือกปลาหมอนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าความร้อนที่สูงเนี่ยนะคะ ไปกระทบนะคะ ความผิดปกติของเลือดและลมเนี่ย ก็จะทำให้ มีอาการแสดงออกเป็นผิวหนังแห้งขุยร่อนนะคะ นี่ก็ต้องเน้นยาที่ไปช่วยกระจายลมแล้วก็บำรุงเลือดนะคะ ทำให้เลือดเย็น เช่นพวกฝางคำฝอยคำไทย ซึ่งอาจารย์บอกว่ากลุ่มที่ไปกระทบเลือดและลมเนี่ยนะคะ คือผิวหนังแห้งขุยร่อนนี่รักษาได้ง่ายกว่านะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังต้องมีการซักประวัติผู้ป่วยร่วมด้วยนะคะ ว่ามีอาการท้องผูกหรือไม่ ถ้ามีอาการท้องผูกเนี่ยก็ต้องได้ยาลุร่วมด้วย หรือหากมีประวัติสัมผัสสารเคมีมาเป็นเวลานานเนี่ย การใช้รางจืดในสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะช่วยขับสารพิษออก ทำให้เลือดเย็นขึ้น ในผู้ป่วยที่มีประวัติได้ยากดภูมิหรือว่าสเตียรอยด์นะคะ เวลาได้ยาลุเนี่ยมักจะมีผื่นกระทุ้งออก เพราะยาเดิมไปกดเอาไว้ ก็ควรต้องมีการให้ยารสเย็นนะคะ เช่นพวกยาเขียวหอม ยาห้าราก กินและทาเพื่อลดความรุนแรงนะคะ โดยผู้ป่วยเนี่ยนะคะ ต้อง อดทนนะคะ คุณหมอต้องให้กำลังใจให้ผ่านสองสัปดาห์แรกไปได้ก็จะดี โดยแพทย์แผนไทยก็จะประเมินการลุกลามของโรคบนผิวหนังและคุณภาพชีวิตนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ป่วยเนี่ยได้รับประโยชน์จากการรักษาแน่นอนนะคะ สำหรับผู้ป่วยสะเก็ดเงินที่สนใจนะคะ ที่จะมารักษาสะเก็ดเงินที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็สามารถที่จะมาได้ทุกวันนะคะ เราก็มีเปิดให้บริการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคุณผู้ฟังต้อง หรือผู้ป่วยเองนั้นเนี่ยต้องให้ความร่วมมือในการรักษาด้วยนะคะ ตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Global Heritage.